นี่คือรายการ ที่มีสาระเชิงช่าง หลากหลายสาขาอาชีพ ไม่รู้ ทำไม่เป็น อยากรู้ เราจะเจาะลึก ทุกคำถามเราจะค้นหาคำตอบ นี่คือรายการ ชอช่าง รอบรู้
ช่วง เทคนิคช่าง
สนับสนุนโดยไทยแซท แอล อี ดี Lighting ไทยแซท Solar Shop สินค้าราคาช่าง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ Handbook ไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย
ถัดมาปัจจุบันลูกค้าที่ใช้กันก็คือ ไฟถนน เพราะว่าหนึ่งเวลาติดตั้งอะสูง
ครับ ครับ
หก เมตรมั่ง ห้าเมตรมั่งเขาเลยไม่สามารถขึ้นไป
ครับ
service เติมน้ำเติมอะไรได้
ครับ
ก็จะเลือกเป็นเจลแบบนี้ไป หรือเจลแบบนี้ไป
ฮะ
เพราะว่าถ้า เสาหก
ฮะ
แต่ off grid มันเสียพลังงานที่แบตเตอรี่เกิดความร้อน สูญเสียนั้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่แบตเตอรี่ ฉะนั้นเราคำนวณที่ สี่ ชั่วโมงมันจะไม่รอด เราต้องคำนวณที่ สาม ชั่วโมงในการหาร ห้าสิบเอ็ด แอมป์ของโวต้าละกัน ห้าสิบเอ็ด แอมป์ของโวต้าถ้าเทียบกับ Gobat ก็คือรุ่น เจ็ดสิบ แอมป์ของ Gobat
อ๋อ
อ่า คือแอมป์จะสูงขึ้นถ้าปล่อยไฟชั่วโมงที่ยาวขึ้น
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่หน้าอินเวอร์เตอร์แบบ on grid ผมเลือกฝั่งสีเหลืองนะครับแหม สีนี้สวยผมเคยมีรถสีนี้ครับขอคุณการุณเลยครับ
ครับ
มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อินเวอร์เตอร์ on grid นะฮะ มันก็จะมีเริ่มตั้งแต่ microgrid นะครับก็คือตัวเล็กๆ
อ่าก็ตัวเล็กๆครับ
หนึ่งแผง หนึ่งอินเวอร์เตอร์
ครับก็คือใช้หนึ่งแผงนะครับในเนเธอร์แลนด์นี่เข้าไปแปะไว้หลังแผงเลย
ใช่ หลังแผงเลย แล้วก็ติดบนโซลาร์ฟาร์มก็มีใช้กันฮะ
ฮะ
เพราะว่าให้ประสิทธิภาพได้ดีกว่า ก็เหมือนกับว่า
ฮะ
หนึ่งแผง หนึ่งอินเวอร์เตอร์คุมไฟตรงนั้นได้เลย
ครับ
จนบางครั้งเนี่ยเราสามารถประยุกต์เอา microgrid อะมาเป็นเครื่องเช็คแผงได้ด้วย
เอ๊ะเช็คยังไง
ตัวอย่างตัวอย่างเช่น เราเวลาเราซื้อแผงใช่ไหมฮะ แผงเจ้า A เจ้า B เจ้า C
ครับ
เราอยากรู้ว่าแผงเจ้าไหนให้ประสิทธิภาพไฟที่ดีที่สุด
ครับ
เราสามารถนำอินเวอร์เตอร์ microgrid เนี่ยมาต่อเข้าที่แผง หนึ่งแผงหนึ่งตัว แล้วต่อผ่านวัตต์มิเตอร์
อ่าวัตต์มิเตอร์
พอเราต่อผ่านวัตต์มิเตอร์เราจะรู้เลย
อ่าเดี๋ยวให้ดูวัตต์มิเตอร์ผมมีละ
อ่า เราจะรู้เลยว่าแผงนั้นให้ไฟณเวลานั้นกี่วัตต์ใช่ไหมฮะ
อ่า
ทีนี้ถ้าเราทดสอบสามแผง microgrid ตัวละแผงตัวละแผง เราจะรู้เลยทั้งสามตัวว่าณเวลาเดียวกันตอนนี้ แดดเดียวกันตอนนี้
ครับ
แผงแต่ละแผงให้วัตต์เท่าไหร่อ่าเราสามารถอ่าวิธีนี้อ่าง่ายไหมฮะ
เออวิธีนี้ดี ที่คุณการุณพูดผมมีอุปกรณ์แล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาออกรายการหน่อย
ครับเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องมือเป็นแสนๆในการทดสอบ
ครับครับ
ครับ ถัดมาก็เป็นอินเวอร์เตอร์เขาเรียกว่า on grid แบบ string หลังจากที่เราใช้ microgrid แล้วใช่ไหมฮะเราก็ใช้
ครับ
on grid แบบ string เราจะมีเริ่มตั้งแต่หนึ่งกิโลวัตต์หนึ่งกิโลวัตต์นี้เนี่ย
เดี๋ยวผมขอขัดนิดนึง microgrid เนี่ยเริ่มที่สองร้อยห้าสิบเนี่ย ไปถึงเท่าไหร่ฮะไปถึงเขาถึงเรียกไมโครไปถึงพันพันสองร้อยนะ
พัน สองร้อยพันสองร้อยใช่ครับ
ครับครับ
แต่ในส่วนตัวเรามองว่าถ้าพันสองร้อยแล้วเนี่ย เราใช้เป็น on grid ปกติดีกว่า เพราะว่ามีหน้าจอไง
ฮะฮะ
ตัว microgrid จะไม่มีหน้าจอบอกอะไรเราใช่
ไม่มีหน้าจอครับอืม
พอเราใช้ตัว on grid หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์หนึ่งกิโลวัตต์มีละ ซึ่งพวกนี้สามารถทำงานด้วยแผงโซล่าแค่สองแผงสามแผงก็ทำงานแล้ว
เอ๊ะมันตั้งเออไว้หนึ่งกิโลวัตต์เนี่ยหนึ่งพันวัตต์เนี่ย แล้วใช้น้อยๆเนี่ยมันยังไงมัน
มันก็เหมือนกับว่าตัวอย่างเช่น อินเวอร์เตอร์จะมีสเปคบอกในคู่มือนะฮะหรือว่าข้างเครื่องอินเวอร์เตอร์เองก็มี
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็จะแจ้งว่าเครื่องจะเริ่มทำงานที่ เจ็ดสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์
สี่ร้อยห้าสิบก็สามแผง เออสี่อ๋อสองแผงแผงกว่าๆสองแผง
อ่า อ่าสองแผงอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานได้ละเหมือนกับว่าบางครั้ง
อ๋อ อ๋อต้องดูตรงนี้
ลูกค้าอยากจะทำการลองทดสอบลองเล่นดู
ฮะ
ว่าเออได้ไฟเท่าไหร่และอนาคตค่อยอาจจะซื้อแผงมาเพิ่ม
ฮะ
เราก็สามารถเลือกอินเวอร์เตอร์ที่ต้องการได้เลย
ฮะ
โดยดิวจากสเปคมัน
ครับ
ว่าเริ่มโวลต์ต่ำสุดเท่าไหร่แล้วแผงที่เราจะติดตั้งเนี่ยอยู่ที่โวลต์เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ถ้าอยู่ในย่านของการทำงานนั้น
ฮะ
เราก็ทำงานได้ทำงานได้เลย
ครับ
ระวังอีกส่วนหนึ่งคืออย่าติดตั้งจนโวลต์เกิน
เออผมถามไม่วนเกินเนี่ยมันมีไหมว่าเกินให้เกินได้สิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรมันมีมันมีบอกไหมทางเทคนิค
โดย โดยทางทางเทคนิค
ฮะทางเทคนิค
สเปคของอินเวอร์เตอร์เองเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ตัวอย่างเช่นถ้า หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์เขาก็จะบอกไว้ว่า
หนึ่งจุดห้ากิโลวัตต์
พี วี Max อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์
อ๋อเขาบอกอยู่แล้ว
อ่า หนึ่งพันแปดร้อยวัตต์
อ่า อ่า
เราก็สามารถใส่แผงได้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์
อ๋อฮะ
อันนั้นก็จะปลอดภัย
แต่เราซื้อขายกันเนี่ยก็คือหนึ่งพันห้าร้อย
ใช่อินเวอร์เตอร์
อ่าแต่มันมี
หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันแปดร้อย
max ถึง พันแปดอ๋อ
ใส่แผงได้ หนึ่งพันแปดร้อยอย่าง
ฮะ
ห้า กิโลวัตต์
ฮะ
ใส่แผงได้ ห้าพันสี่ร้อย วัตต์อ่าอย่างนี้
ห้าพันอ๋อ
เราก็ใส่เข้าไปได้
ครับ
ครับแต่ถ้าลูกมีลูกค้าบางท่าน ห้าพัน วัตต์ใช่ไหมฮะเราติดตั้ง
ฮะ
ห้าพัน วัตต์แล้วติดแผง ห้าพัน เข้าไปแล้ว
ฮะ
แต่ วัตต์ที่ออกหน้าเครื่องโชว์ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย
ฮะ
ก็มองว่าเอ๊ะใส่เพิ่มอีกสองแผงสี่แผง
อ๋อก็ได้พอดี
จะได้พอดีให้วัตต์ออกมา
<laughs> ฮะ
ถ้ามันเกินสเปคของอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์มันก็พังได้ครับพังเสียเลย
อ๋อ ฮะ
แล้วเสียในรูปแบบที่ว่ามันเคลมไม่ได้เพราะเป็นการ overvolt
ครับ
ครับต้องระวังตรงนี้
และอินเวอร์เตอร์พวกเนี้ยมีพัดลมระบายอากาศไม่มีพัดลมระบายอากาศมันยังไง
ปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
แต่ละโรงงานเนี่ยพยายามดีไซน์ไม่ให้มีพัดลมระบายอากาศ
โอ้อย่างนี้ heat sink ก็ต้อง
สาย heat sink ต้องใหญ่ขึ้นแล้วก็อาจจะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในกินไฟน้อยลงนะฮะ
อ่า อ๋อ
ครับความร้อนน้อยลง
ความร้อนอ๋อฮะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องมีพัดลม สาเหตุที่ว่าไม่ให้มีพัดลมเพราะอะไรอย่างที่หนึ่งนะฮะ ที่เราอยู่ในวงการเนี่ยจะเห็นว่า สองสาม ปีก่อนเนี่ย
ฮะ
อินเวอร์เตอร์ทำงานจะมีเสียงพัดลมวีด
ฮะนั่นสิฮะรำคาญ
และบางครั้งพัดลมคุณภาพมีปัญหา เสียงก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยงึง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 
อืม ฮะ
หรือบางครั้งพัดลมก็เสียไปเลยก็มี
ครับ
ความร้อนก็เลยเยอะขึ้น
ครับ
ตอนนี้เขาเลยแก้ไขโดยการออกแบบจากเริ่มแรกเลยว่าไม่ให้มีพัดลม
ฮะ
พอไม่มีพัดลมก็เลยเครื่องทำงานเงียบเหมือนกับเราจะไม่ได้ยินเสียงในการทำงานของอินเวอร์เตอร์เลยทีเดียว
ฮะ
นอกจากจะเป็นรุ่นสามเฟส ยี่สิบ กิโลวัตต์ พวกนั้นยังจำเป็นต้องมีพัดลม
โอ้ใหญ่เลยฮะยี่สิบ
ยี่ ใช่จะตัวใหญ่หน่อย ยี่สิบ กิโลวัตต์อย่างเนี้ย
ฮะ
แต่โรงงานก็ทำการออกแบบให้มีการ service เปลี่ยนพัดลมได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เราไม่ต้องถอดฝาเครื่อง ไม่ต้องถอดชิ้นส่วนภายในเราสามารถถอดจากด้านนอก
ฮะ
ตัวเครื่องถอดพัดลมใส่พัดลมใหม่เข้าไปใช้งานได้ต่อ
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับ แต่โรงงานก็จะพยายามดีไซน์ให้เป็นแนวนั้น
และพวกนี้
หนึ่งจุดหนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่ง กิโลวัตต์ถึง ห้ากิโลวัตต์ถึง
ฮะ
สิบ กิโลวัตต์ไม่มีพัดลม
ฮะ
ครับ ก็ออกแบบมา
heat sink ใหญ่
heat sink ใหญ่ครับเงียบ
เอ๊ะ heat sink นี่มันเป็นตกลงมันเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นโลหะอะไรกันนะ
เป็นอลูมิเนียมครับ
เป็นอลูมิเนียมเลยนะฮะ
ใช่อลูมิเนียม แต่ละโรงงานก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน ตัวล็อกผนังก็ต่างกัน
นะ
ครับ บางบางโรงงานก็จะมีตัวล็อกที่แบบว่าติดตั้งเสร็จแล้วเอาแม่กุญแจคล้องได้ด้วย กันอินเวอร์เตอร์หายใช่ครับ
อ๋อกันขโมย อ๋อมีเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ครับ
เออแล้วก็หม้อแปลงนะครับเป็นอะไร
ปัจจุบันเป็น less transformer เวลาเราเปิดแคตตาล็อกใช่ไหมฮะ less transformer คือไม่มีหม้อแปลง
อ่า แล้วมันทำงานมันอะไร
ทำงานเป็นแบบหลัก switching นั่นแหละฮะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการแปลงกระแสครับ
อ๋อ ฮะ ทนเหนียวยังอยู่ไหมคุณสมบัติตัวเนี้ยเรื่องเหนียวเรื่องทนเนี่ยที่
ถามว่า ปัจจุบันเนี่ยที่จำหน่ายมานะ
อ่า
on grid ไม่ค่อยมีปัญหา
อ่า
เหมือนกับหม้อแปลงไฟบ้านเราที่เราติดตั้งอยู่ใช่ไหมฮะ มันก็หมุน
อ่า
สิบ ปีแล้ว
ก็ยัง
ยังไม่เสียอะไรเลย
อ่า
เช่นเดียวกัน พวก on grid ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเราติดตั้งถูกต้องมี
อ่า
surge control กันฟ้าผ่ากัน ground มี ground ลงเรียบร้อย
อ่า
โอกาสเสียยากๆครับ
อ่า
แต่ถ้าเสียจริงๆ
อ่า
มันก็มีประกันจากทางโรงงาน
อ่าเออเสียเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียอะไรถ้าเสียถ้าเสีย
ถ้าเสียใช่ไหมฮะมีสองกรณีเสียจากลูกค้าติดตั้ง
อ่า เป็นยังไง
ก็คือใส่แผงเยอะ
อ๋อใส่แบ่งเยอะเอาโอเค
อ่าใส่แผงเยอะคือบางครั้งอินเวอร์เตอร์
เข้าใจ
ห้า กิโลวัตต์ ลูกค้าใส่
อ่า
หก กิโลวัตต์
อ่า
พอใส่ หก กิโลวัตต์ แต่อินเวอร์เตอร์สมัยใหม่ๆ ปัจจุบันก็จะไม่ทำงาน
อ๋อ
ก็จะตัดการทำงานไปเลยแล้วเตือนเตือนก็คือตัดไม่ทำงาน
เตือนหรือไม่ อ๋อ
แต่พอเราเปลี่ยนมาเป็น
ก็
ห้า กิโลวัตต์เหมือนเดิม มันก็ทำงานได้
อ๋อ protection ไอ้ระบบ
ใช่ protection ดีใช่ครับ
protection มันนะอ๋ออ่า
ปัจจุบัน
แล้วก็อีกข้อหนึ่ง เอ่อสาเหตุการเสียเนี่ยถ้าไม่ไม่ตัวเนี้ยก็จะเป็นอะไร
อ่าถ้าไม่ใช่ฝีมือของช่างติดตั้ง
อ่าฮะ
ก็เป็นเสียจากโรงงานเป็นไปได้คือการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในบางอย่างเสียรีเลย์เงี้ยฮะหน้าจอโชว์รีเลย์
อ๋อ อ่า
error อันนั้นเกิดจากอุปกรณ์ภายใน
อ่า
อันนั้นทางโรงงานก็จะมีการเคลมให้เรา
พวกนี้ เอ็ม พี พี ที
เอ็ม พี พี ที ทั้งหมด
ทั้งหมดแล้ว
ใช่
มีอีกอันหนึ่ง สอง เอ็ม พี พี ที คืออะไร
สอง เอ็ม พี พี ที อ่ะตัวอย่างเช่นห้ากิโลวัตต์แล้วกันนะฮะ
อ่า อ่า
มีสอง เอ็ม พี พี ที ก็คือ เอ็ม พี พี ที ที่หนึ่งลองนึกภาพตามนะฮะ
อ่า อ่า
กับ เอ็ม พี พี ที ที่สองก็คือสอง
อ่า
string ถ้า string ที่หนึ่งมีเงาบัง
อ่า
string ที่สองก็ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอยู่
อืม
แต่ถ้าเรามีแค่ เอ็ม พี พี ที เดียว
อ่า
ฝั่งที่หนึ่ง string เงาบังมันจะ ไฟจะ drop ทั้งหมดทั้งระบบเลยไฟก็จะอ่อนลงมาหมดครับตรงนั้น
อ่า อันนี้แอบถาม ข้างในเนี่ย ซี พี ยู อะไร